เคยมีเคสครับลูกค้าเนี่ยลูกค้าที่ทำประกันกับผมนะครับ โทรมาตอนดึกอะประมาณเกือบตีหนึ่ง คุณอุดมศักดิ์พี่รถเสีย พี่จำได้ว่าคุณอุดมศักดิ์เคยบอกว่าประกันที่ขายให้พี่เนี่ยมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินใช่ไหม นี่ครับโดนเลยครับโดนเต็มเต็ม ตรงนี้นะครับผมจะบอกให้ คือคนที่ไม่รู้เนี่ย คนที่ไม่เคย ไม่เห็นความสำคัญเนี่ยจะไม่รู้ผมต้องบอกแบบนี้ดีกว่า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนี่สำคัญมากนะผมจะบอกให้บางบริษัทนะครับไม่มีนะไม่มีเลย บางบริษัทให้น้อยมากแต่บริษัทที่ผมแนะนำที่ผมขายที่ผมเสนอให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นชั้น2บวกหรือ3บวกธรรมดานะครับจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ย50กิโลเมตรมีรถสไลด์ไปอู่ ผมถามหน่อยเวลากลางคืนเนี่ย ไม่ต้องผู้หญิงนะครับเอาแค่ผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยถ้าเกิดไปรถเสียกลางทางคนเดียวนี่ก็หลอนแล้วนะ <laughs> ไม่ได้กลัวผีนะครับกลัวคนเนี่ยแหละครับหลอนนะผมจะบอกให้แล้วถ้าเป็นผู้หญิงใช้รถด้วยนะผมจะบอกให้อันนี้น่ากลัวมากนะครับ